ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่เวนส์เดย์ได้พยายามตามสืบคดีที่พ่อของเธอนั้นเข้าไปพัวพันจนทำให้รู้จักกับครอบครัวของแกเรตเกตและนั่นก็ทำให้โกเมสแอดัมถูกจับกุมตัวไป มอร์ทิเชียกับเวนส์เดย์จึงต้องสืบหาความจริงจากหลุมศพของแกเรตเกตจนพบเข้ากับหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะสามารถช่วยโกเมสเอาไว้ได้และในตอนนั้นเองมอร์ทิเชียก็พบว่าลูกสาวของเธอนั้นมีนิมิตแล้วเธอจึงเตือนไปว่าญาติที่อยู่อีกภพภูมิจะยื่นมือเข้ามาช่วยและนั่นก็คือกูดดี้อดัม สวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์ original จากทาง Netflix อย่าง Wednesday ใน EP ที่ 6 กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่เวนส์เดย์รู้ว่ากูดดี้อดัมนั้นจะช่วยให้เธอฝึกการใช้พลังนิมิตนางเอกครับจึงทำพิธีทรงผีเพื่อเชิญให้กูดดี้อดัมออกมาฝึกพลังจิตให้กับเธอในระหว่างที่กำลังทำพิธีอยู่นั้นอินิดก็กลับเข้ามาในห้องเวนส์เดย์จึงเล่าให้ฟังว่าเธอกำลังติดต่อกับวิญญาณของกูดดี้อดัมญาติที่ตายไปแล้วแต่ทว่ากูดดี้ก็ไม่ตอบรับการอัญเชิญของเธอระหว่างนั้นเองมันก็มีจดหมายส่งมาให้กับนางเอกครับข้อความข้างในบอกว่าถ้าอยากรู้ความจริงให้ไปที่สุสานของโจเซฟแพ็กสโตนนางเอกครับจึงเดินทางไปที่นั่นโดยที่มีอินิดขอตามไปด้วยในระหว่างที่เข้าไปในสุสานอินิดจึงขอรออยู่ข้างนอกในขณะที่เวนส์เดย์กำลังเข้าไปสำรวจจู่ๆเพื่อนๆของเธอนั้นก็ออกมาเซอร์ไพรส์วันเกิดครบรอบ 16 ปีของเธอทุกคนเตรียมเค้กวันเกิดมาให้กับเวนส์เดย์และเพื่อนๆของเธอก็รู้เรื่องนี้มาจากเจ้าติงแต่ถ้าว่าเวนส์เดย์ก็ไม่ได้สนใจที่นั่นครับเธอได้พบเข้ากับข้อความที่เหมือนกันกับที่สนามเนเวอร์มอร์นางเอกจึงใช้มือสัมผัสไปที่ข้อความจนกระทั่งมันก็ทำให้เธอนั้นเห็นนิมิตอีกครั้งที่นั่นเวนส์เดย์ได้พบเข้ากับกูดดี้เวนส์เดย์จึงขอให้กูดดี้ช่วยสอนพลังให้กับเธอแต่กูดดี้ก็บอกว่าตอนนี้มันไม่มีเวลาแล้วเธอบอกให้นางเอกครับตามหาสถานที่แห่งนี้เพื่อหยุดยั้งแพ็กสโตนก่อนที่จะเตือนว่าเวนส์เดย์จะต้องโดดเดี่ยว หลังจากนั้นนางเอกครับได้ทำการวาดภาพที่เห็นในนิมิตอินิดจึงเข้ามาบอกว่างานปาร์ตี้วันเกิดนั้นเป็นความคิดของเธอเองก่อนที่ติงจะดึงของขวัญวันเกิดที่พ่อกับแม่ซ่อนเอาไว้ใต้เตียงมาให้กับเวนส์เดย์ในขณะเดียวกันอินิดก็มอบของขวัญวันเกิดให้กับ roommate ของเธอเธอได้ทำการถักผ้าพันคอมาให้กับเวนส์เดย์เผื่อว่าจะใส่ไปเรียนเหมือนกันเวนส์เดย์จึงบอกว่าควรเอาไปใช้ในโอกาสพิเศษจะดีกว่าอย่างเช่นงานศพ ทางด้านของนายกวอลเกอร์เขาได้เข้ามาขอโทษแทนลูกชายที่ก่อเหตุในงานเลเว่นพร้อมกับบอกว่าจะให้ลูคัสเข้ามาบำเพ็ญประโยชน์ให้กับโรงเรียน เวนส์เดย์ได้ออกมาเก็บข้อมูลจากสนามโรงเรียนก่อนที่เซเวียจะเข้ามาคุยกับเธอพร้อมกับบอกว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยก็ไปหาเขาได้ที่ห้องวาดภาพ ทางด้านของบียังกาเธอพบเข้ากับลูคัสที่เข้ามาบำเพ็ญประโยชน์ก่อนที่เธอจะเห็นกำไลข้อมือของลูคัสเบียงกาจึงเข้าไปถามว่าได้กำไลนั่นมาจากที่ไหนซึ่งกำไลนั่นก็เป็นของกลุ่มลัทธิของแม่เบียงกาที่มีชื่อว่า Morning Song ลูคัสเล่าว่าเขาได้ทำการสมัครเข้าไปในแอปแอปหนึ่งแล้วพวกเขาก็ได้ส่งกำไลมาให้เบียงกาเมื่อรู้ว่าแม่ของเธอนั้นต้องการจะหลอกเอาเงินจากพวกนอมมี่เธอจึงเข้าไปเตือนลูคัสก่อนที่ลูคัสจะชักชวนให้บียังกาไปยังร้านกาแฟเวนเทอร์เวน ทางด้านของเวนส์เดย์เธอได้เข้ามาดูอาการของยูจีนก่อนที่จะเล่าเรื่องวันเกิดวัยเด็กของเธอที่มีทั้งการเซอร์ไพรส์เค้กและเกมอันสยดสยองเธอบอกว่าตั้งแต่ที่เธอโตมานั้นอะไรพวกนี้มันก็ไม่สำคัญอีกแล้วเธอเล่าว่ากุดดี้ได้เข้ามาเตือนเธอว่าเธอจะต้องเดียวดาย ระหว่างนั้นหมอคิมบอตก็ได้เข้ามาเยี่ยมยูจีนพร้อมกับดอกกุหลาบเธอบอกว่าคุณแม่ของยูจีนนั้นก็ขอให้หมอมาช่วยดูแลลูกชายให้ในขณะที่เวนส์เดย์กำลังจะกลับคิมบอตได้ยินชื่อของกูดดี้จึงถามนางเอกไปว่ากูดดี้คือใครนางเอกครับจึงบอกว่ากูดดี้ก็คือญาติห่างๆของเธอ ทางด้านของนายกเขาได้รับสำเนามรณะเก่าที่ได้ขอเอาไว้ซึ่งมันก็ส่งมาจากเมืองลอนดอนซึ่งสำเนามรณะนั้นก็เป็นของโรเรียลเกตน้องสาวของแกเล็ตเกต ที่ร้านกาแฟไทเลอร์ได้นำกาแฟมาให้กับเวนส์เดย์พร้อมกับข้อความสุขสันต์วันเกิดไทเลอร์เข้ามาบอกว่าเค้กสีดำนั่นเขาเป็นคนเลือกแล้วส่งไปให้ก่อนที่จะถามว่าไม่ชอบวันของเธอหรอเวนส์เดย์จึงตอบไปว่าทุกวันเป็นวันของฉัน ไทเลอร์ครับจึงบอกว่าถ้ามีโอกาสเขาอยากจะชวนให้เวนส์เดย์ไปทานมื้อค่ำด้วยกันสักวันก่อนที่เวนส์เดย์จะบอกว่าตอนนี้เธอยังไม่ว่างกำลังตามสืบบางอย่างอยู่พร้อมกับยื่นภาพวาดให้ดู ในขณะเดียวกันนั้นนายอำเภอก็ได้เข้ามาที่ร้านเวนส์เดย์จึงบอกว่าเธอได้พบเข้ากับข้อความที่สุสานอีกแล้วมันเหมือนกับข้อความที่อยู่บนสนามแต่นายอำเภอครับก็ไม่ได้สนใจที่จะทำคดีพวกนี้อีกแล้ว หลังจากนั้นเวนส์เดย์ก็เข้าไปหาเซเวียพร้อมกับมอบภาพวาดให้กับเซเวียได้ดูเซเวียบอกว่าในความฝันของเขาก็เห็นมันเหมือนกันที่นั่นมันก็คือบ้านร้างของตระกูลเกตระหว่างนั้นเจ้าติงก็ได้พบเข้ากับภาพวาดของเวนส์เดย์ที่เซเวียได้วาดมันออกมาเซเวียให้เหตุผลว่าเขาไม่สามารถลืมเวนส์เดย์ได้จึงวาดมันออกมาและนั่นครับก็ทำให้เวนส์เดย์เดินออกมาจากที่นั่น ทางด้านของบิยังกาเธอได้เข้ามาที่ร้านกาแฟ ไทเลอร์ครับได้เข้ามาบอกว่าเวนส์เดย์ได้ลืมผ้าพันคอเอาไว้และขอให้บิยังกานำไปคืนให้หน่อยก่อนที่ลูคัสจะเข้ามาพบกับบิยังกาตามที่ทั้งสองได้นัดกันเอาไว้ ทางด้านของเวนส์เดย์เธอได้เดินทางมายังบ้านเก่าของแกเรตเกตเธอได้เข้าไปสำรวจที่นั่นก่อนที่จะพบว่ามันมีใครบางคนออกมาจากบ้านหลังนั้นทำให้เวนส์เดย์ต้องหาที่ซ่อนและนั่นครับก็คือนายกวอลเกอร์ที่ได้เข้ามาสำรวจบ้านตระกูลเกตเมื่อนายกได้เบาะแสสำคัญและรู้ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดเขาได้ติดต่อไปหานายอำเภอเพื่อเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังและทำการนัดกันที่ร้านกาแฟเวนส์เดย์จึงใช้จังหวะนั้นแอบขึ้นรถของนายกไปที่ร้านกาแฟเมื่อนายกไปถึงที่นั่นเขากำลังจะข้ามถนนไปหานายอำเภอจู่ๆมันก็มีรถวิ่งเข้ามาชนนายกเข้าอย่างจังจนอาการสาหัสทำให้นายอำเภอตกใจอย่างมากเวนส์เดย์ที่อยู่ในเหตุการณ์เธอจึงต้องถูกสอบปากคำเวนส์เดย์บอกว่าเธอเห็นนายกออกมาจากบ้านเก่าของตระกูลเกตพร้อมกับบอกว่าเธอคิดว่านายกต้องการจะบอกข้อมูลสำคัญให้กับนายอำเภอแต่ถ้าว่ามันก็มีคนที่ไม่อยากจะให้เบาะแสทั้งหมดปรากฏออกมาจนต้องทำลายหลักฐานเมื่อเรื่องนี้เข้าไปถึงหูของอาจารย์ใหญ่วีมที่เวนส์เดย์เอาตัวเองไปพัวพันกับคดีต่างๆอาจารย์ใหญ่วีมจึงสั่งล็อกดาวน์โรงเรียนไม่ให้นักเรียนออกจากโรงเรียนและช่วงกลางคืนเวนส์เดย์จึงกลับไปพิมพ์นิยายต่อก่อนที่อาจารย์ทอนฮิลจะเข้ามาดูอาการของลูกศิษย์พร้อมกับนำหนังสือมามอบให้กับนางเอกครับเวนส์เดย์จึงบอกว่าเธอไม่ต้องการจะให้ใครสงสารแค่มีแม่กับนักบำบัดแค่นั้นมันก็ทรมานมากพอแล้ว ต่อมาเวนส์เดย์ก็ได้คิดแผนการที่จะหลบหนีออกจากโรงเรียนได้เธอติดต่อไปหาไทเลอร์พร้อมกับบอกว่าเธอคิดทบทวนเรื่องการออกเดทเอาไว้แล้วเวลา 2 ทุ่มให้มารับเธอที่หน้าประตูเนเวอร์มอร์หลังจากนั้นเกาปินจึงเตือนลูกชายว่าอย่าไปยุ่งกับเวนส์เดย์เพราะว่าพ่อรู้จักกับพวกนี้ดีไทเลอร์จึงบอกว่าเรื่องทั้งหมดพ่อกำลังจะพูดถึงแม่ใช่ไหมเกาปินบอกว่าเขาไม่ต้องการจะคุยในตอนนี้และเขากำลังจะออกไปดูอาการของนายก ทางด้านของเวนส์เดย์เธอได้เข้ามาชักชวนให้อีนิดไปฉลองวันเกิดนอกโรงเรียนแบบเพื่อนสาวสองคนอีนิดจึงเอาด้วยพร้อมกับบอกให้เวนส์เดย์สวมผ้าพันคอให้เหมือนกัน เวนส์เดย์ได้ไปตามนัดที่ได้นัดกับไทเลอร์เอาไว้ก่อนที่อีนิดจะขึ้นรถตามมาทำให้ทั้งสองงงอย่างมากว่าเวนส์เดย์คิดจะทำอะไรกันแน่เวนส์เดย์จึงบอกว่าตอนนี้แผนเปลี่ยนนิดหน่อย ทางด้านของเซเวียเขาต้องการจะขอโทษเวนส์เดย์เรื่องภาพวาดก่อนที่จะพบว่าในตอนนี้ติงกำลังพิมพ์ดีดอยู่เซเวียจึงถามว่าเวนส์เดย์ไปอยู่ที่ไหน ทางด้านของนางเอกครับเธอได้พาเพื่อนทั้งสองมาที่บ้านร้างของตระกูลเกตพวกเขาเข้าไปสำรวจที่นั่นจนพบว่าที่นั่นนั้นมันก็มีรถคันที่ชนนายกอยู่อินิดจึงบอกว่าเราจะต้องรีบโทรหาพ่อไทเลอร์ให้มาที่นี่แต่เวนส์เดย์ก็ทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่านั่นจะทำให้พวกเขาโดนไล่ออกแน่ๆ พวกเขาเข้าไปสำรวจภายในบ้านจนพบเข้ากับภาพวาดของตระกูลเกตและพบเข้ากับห้องบูชาที่นั่นมีภาพแพล็กสโตนอยู่และที่เทียนบูชานั้นก็ยังอุ่นๆอยู่เวนส์เดย์จึงบอกว่าเธอกับอีนิดจะขึ้นไปสำรวจด้านบน จนกระทั่งพวกเธอครับได้พบเข้ากับห้องนอนของรอเรียวที่ถูกจัดเอาไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีฝุ่นเลยดอกไม้ก็ยังสดใหม่อยู่เวนส์เดย์ได้นำกล่องดนตรีในห้องของรอเรียวออกมาด้วยในระหว่างนั้นเองไทเลอร์ก็บอกให้พวกเธอหนีไปตอนนี้ปีศาจมันได้ตามพวกเขามาแล้วทั้งสองครับหนีไปซ่อนตัวในที่ทิ้งขยะก่อนที่ปีศาจมันจะตามมาได้ทันทำให้ทั้งสองครับตกลงไปในห้องใต้ดินที่นั่นเวนส์เดย์ก็ได้พบว่ามันมีชิ้นส่วนอวัยวะของคดีต่างๆถูกเก็บไว้ จนทำให้พวกเธอนั้นสามารถหนีรอดจากปีศาจมาได้ก่อนที่จะกลับไปช่วยไทเลอร์ตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บในขณะเดียวกันเซเวียก็ได้เข้ามาพบกับทั้งสามพวกเขาทั้งสามครับได้พาไทเลอร์กลับไปที่บ้านของเขาในระหว่างนั้นนายอำเภอก็ได้เข้ามาพบกับพวกเขาเวนส์เดย์จึงพานายอำเภอไปดูหลักฐานที่เธอเพิ่งเจอมาแต่ทว่าในตอนนี้มันก็หายไปแล้วมันถูกเก็บกวาดออกไปก่อนที่ทั้งสองจะกลับมาที่นี่ ทำให้นายอำเภอไม่พอใจอย่างมากที่นางเอกพาลูกของเขามาเจออันตรายและสั่งห้ามไม่ให้ยุ่งกับไทเลอร์อีก หลังจากนั้นครับพวกเขาได้ถูกส่งตัวกลับมาที่เนเวอร์มอร์เมื่ออาจารย์ใหญ่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเธอโมโหอย่างมากที่เวนส์เดย์ละเมิดกฎล็อกดาวน์ซึ่งนั่นมันก็เป็นความผิดร้ายแรงที่สามารถทำให้นางเอกถูกไล่ออกได้เวนส์เดย์ครับจึงนำภาพวาดของโรวันมาให้กับอาจารย์ใหญ่ได้ดูคำเตือนที่โรงเรียนจะต้องถูกทำลายเวนส์เดย์บอกว่าเธอคิดว่าเธอนั้นคือผู้ที่จะช่วยโรงเรียนได้ฉะนั้นเธอจึงขอโอกาสอีกครั้งและขอให้เพื่อนทั้งสองอีนิดกับเซเวียพ้นโทษไปด้วยอาจารย์ใหญ่จึงยื่นคำขาดไปว่าถ้ามีครั้งต่อไปนางเอกครับจะต้องถูกไล่ออก ทางด้านของอีนิดเธอได้ทำการเก็บของเพื่อที่จะย้ายไปอยู่กับโยโกะหลังจากที่ไปเจอเรื่องร้ายมาอีนิดบอกว่าเธอพยายามเข้าหาเวนส์เดย์แล้วแต่ความเย็นชาของเวนส์เดย์ก็ทำให้เธอรู้ว่าพยายามไปก็เท่านั้นอีนิดจึงเก็บของและทิ้งให้เวนส์เดย์อยู่ในห้องเพียงคนเดียวและนั่นก็เป็นดั่งคำเตือนของกูดดี้ที่บอกว่าเวนส์เดย์จะต้องโดดเดี่ยว นางเอกครับนำกล่องดนตรีของโรเรียวออกมาดูก่อนที่จะพบว่ามันมีภาพร่วงออกมาซึ่งนั่นมันก็เป็นภาพของเวนส์เดย์ครับนางเอกคิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันจะต้องเชื่อมโยงกันแน่ๆและเธอจะต้องหาความจริงให้ได้ ส่วนทางด้านของนายกมันก็มีใครบางคนที่เข้ามาดึงสายออกซิเจนช่วยหายใจของนายกวอลเกอร์ออก เรื่องราวในตอนที่ 6 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ